สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูมิ้นนะคะ วันนี้มาไลฟ์หน้าเพจครูมิ้นท์มหัศจรรย์แห่งชีวิตนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปแชร์ก่อนแล้วค่อยมามันต่อนะคะทุกคน เนาะ <laughs> เพราะว่ามันมีแค่สองเครื่องนะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ขออนุญาตแชร์ไปก่อนสักครู่เดียวค่ะ สักครู่นะคะ เพราะว่าแชร์ออกจาก iPhone นี่ จะไม่ค่อยถนัด <laughs> สักครู่ค่ะ ใครเข้ามาก็ทักทายกันได้นะคะ กดไลค์กดแชร์ได้ค่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง สักครู่เดียว ขออนุญาตแชร์ไปก่อนนะจ๊ะ แบ่งปัน สงสัยได้แชร์ได้แต่หน้าเฟซแน่เลย เดี๋ยวนะคะ <laughs> ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้นะคะ กลุ่มกลุ่มขอแชร์ไปหนึ่งกลุ่มแล้วก็หน้าเฟซ เอ่อหนึ่งครั้งก่อนนะคะ เพราะว่า เราเขาก็ตามมาแชร์ทีหลังได้ เดี๋ยวหากลุ่มแป๊บนึงนะคะ ใครเข้ามาชมไลฟ์นี้โคตรโชคดีเลย <laughs> เดี๋ยวเขาเข้ามาก็ จะพากันงงครูมิ้นทำอะไร มาค่ะ มาค่ะ มา อย่ามัวช้าอึดอัด ให้มันสะปืดสะปาดกันหน่อย มาเร็วมาวันเวลามันไม่คอย มา enjoy ปล่อยใจให้จี๊ดจ๊าด สุขจิตเอาให้มันสนุก สุขเข้าไว้สุขเข้าไว้อย่าหวั่น ปล่อยอารมณ์ลอยไปตามตะวัน ทำทุกวันให้มันเป็นของเรา จืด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  ตืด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  ตืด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  มาสปาจิตจาดกันหน่อยเร็ว ได้เวลาเฮลกันแล้วสิเรา มานั่งซึมเดียวไม่ทันเขา มาเปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝัน สเปอร์สตาร์จุดจาดกันสิจ้า มาสิคะลุกขึ้นมาเร็วพัน อันนี้จริงวันนี้ว่าจะไม่มาไลฟ์นะคะ พอดีครูมิ้นเก็บของต้องย้ายสถานที่ใหม่เนาะไปที่ที่ใหม่ชีวิตใช้ไรกว่าเดิม เริ่มต้นใหม่ชีวิตดีสตาร์ค่ะขึ้นตลอดกาล แต่ว่าก็อยากจะมาแบ่งปันให้กับทุกคนก่อนเนาะวันนี้นะคะ หัวข้อไลฟ์อะไร <laughs> คลิปพิเศษนะคะสำหรับทุกคนนะคะ ให้ไปก่อนจะก่อนให้ก่อนจึงจะได้รับผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่นะคะ ง่ายๆนิดเดียวเนาะจบเพลงเราเริ่มค่ะ เบิกบานงานสำเร็จคือสูตรเบ็ดเสร็จของจักรวาลค่ะ เย้เย้มามา ตืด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 จะไม่ว่าจะเจออะไรนะคะ ช่างมันช่างแม่งไปต่อค่ะ ตืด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  ตืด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 ไม่มีใครนะคะที่ไม่เจอปัญหาหรืออุปสรรคนะคะ ทุกๆอย่างจะทำให้เราเติบโตขึ้น ขอบคุณทุกสถานการณ์ทุกเหตุการณ์ทุกผู้ทุกคนใครมาทำอะไรเราก็แล้วแต่ไปต่อด้านดีเสมอค่ะไป พิชิตความฝัน แล้วสปาจะจัดกันสิจ้า มาสิค่ะลุกขึ้นมาเร็วพัน ฝังมันเป็นของเราทุกวัน สั่งสวรรค์ในหัวใจใจก็ยังสู้ไม่ปล่อยใจให้สปือสปา ก็ตืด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  ตืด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  ตืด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 ตอนนี้มีมหาเศรษฐีทักแชทมา สั่งสินค้านะคะยังไม่ตอบนะคะขอไลฟ์จบก่อนนะคะทุกคน กันแล้วสิเรา อย่าเมื่อนั่งซึมเดียวไม่ทันเขา เสียงชีวิตชีวิตความฝันก็ยังจำเนื้อร้องไม่ได้ สิจ้า มาสิคะลุกขึ้นมาเร็วพัน ในวันเป็นของเราทุกวัน ตั้งสวรรค์ในหัวใจใจก็ยังสู้ไม่ปล่อยใจให้สปือสปา ก็สิเรา เย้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 สปาสปาเย้ เสียงชีวิตพิชิตความฝัน สปาสปาจะจัดกันสิจ้าต้องขอขอบคุณสถานที่แห่งนี้นะคะที่มาอาศัยอยู่ก็หลายวันหลายเออหลายเดือนอยู่เหมือนกันขอบคุณสถานที่แห่งนี้ขอบคุณเจ้าของที่ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาครูมิ้นนะคะวันนี้มาไลฟ์แล้วก็แบ่งปันสิ่งดีๆแผ่เมตตาบุญกุศลที่ได้ทำในวันนี้ก็ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ได้รับไปด้วยกันไปเลยอ้าว สวัสดีครูพี่แก้วค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ เออตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> นะคะวันนี้หัวข้อให้ก่อนจึงได้รับผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ค่ะคนที่ การที่เราจะให้ใครหรือทำอะไร ให้คนอื่นอะ เราอย่าลืมว่าสิ่งแรกเลยควรให้กับตัวเองก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเย่เย่ไดโวไดโวได้บ้านใหม่ขอบคุณมากค่ะ แบบว่าตื่นเต้นเก็บของแบบว่ายังไม่เสร็จค่ะแต่ว่าเออเอาไลฟ์ก่อนละกันเดี๋ยวมันจะลืมเผื่อแบบว่าเราจะไม่ว่างพรุ่งนี้นะคะถ้าว่างจัดห้องเสร็จก็จะออกมาไลฟ์เหมือนเดิมค่ะแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้คนมากมายนะคะได้ตื่นรู้นะคะการที่เราคิดบวกเราแบ่งปันสิ่งดีๆพูดแต่เรื่องดีๆนะคะ คำพูดของเราน่ะ สามารถทำให้คนมีชีวิตรอดหรือทำให้คนตายได้ สมมุติคนที่เขาทุกข์คนเศร้าอยู่คนที่เขาไปไหนไม่เป็นคนที่เขาทำอะไรก็ไม่สำเร็จ แต่เราไปด่าไปจี้ไปจี้จุดเขาอ่ะเขาอาจจะฆ่าตัวตายหรือเขาอาจจะไปต่อไม่ได้ เขาไม่มีกำลังใจ อันนี้เป็นบาปบริสุทธิ์บาปบริสุทธิ์เลยทุกคน กับการที่คุณจะด่าเขาหรือพูดหรือย้ำอะไรก็ได้ในทางที่ดีและทำให้เขาฟื้นทำให้เขามีสติแล้วไปต่ออันนี้คุณสร้างบุญค่ะเนาะสิ่งแรกคือให้ตัวเองค่ะการที่ให้ตัวเองคืออะไร ฟังให้ดีนะคะ ให้ตัวเองมีความสุขค่ะ ดูดิ ขนลุกค่ะพ่อจักรวาล confirm นะคะทุกคน ทุกๆครั้งที่ครูมิ้นออกมาไลฟ์สดจะมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ให้การสนับสนุนและแบบบางทีกลับมาย้อนฟังตัวเองพูดยังจำไม่ได้เลยว่าตัวเองพูดอะไรนะคะ เพราะว่าการที่เราต้องการที่จะให้สิ่งดีๆแบ่งปันสิ่งดีๆโดยที่เราไม่ได้หวังผลอะไรเลย เราจะได้รับสิ่งดีๆกลับมาอย่างแน่นอนค่ะ การที่ให้ตัวเองเราต้องให้ตัวเองมีความสุขค่ะ ไม่ว่าเราจะเจอความทุกข์เจอใครทำร้ายเจอใครด่าเจอใครนินทาเจอคนทิ้งเจอใครทำร้ายเราร่างกายเราหรืออะไรก็แล้วแต่ใครหักหลังเราก็แล้วแต่ค่ะ ช่างแม่งช่างมันกูไปต่อนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกสถานการณ์ทุกเหตุการณ์ค่ะ ที่ทำให้เราเติบโตทำให้เราเข้มแข็งทำให้เราไปต่อได้นะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะมัวเครียดแค้นโกรธโมโห แบบนี้คือการที่เราทำร้ายตัวเอง เป็นการที่เราไม่ให้ตัวเองมีใจที่โปร่งโล่งสบายค่ะ ใครที่เป็นศิรานีหรือชอบเป็นศิรานีนะคะ คุณก็จะต้องรู้จักการจัดการกับตัวเองว่า เฮ้ย เรารับฟังได้ เราแนะนำได้ แต่เราต้องตัด ในอารมณ์ความรู้สึกของเราได้ว่า เออ เราต้องแบบให้ให้ตัวของคุณนะคะ แบบไม่รับไม่รับอะไรสิ่งพวกนั้นเนาะเออ เราจะต้องแบบ เราแค่รับฟังเราแค่ปรึกษาให้คำปรึกษาให้คำแนะนำดีๆแต่แต่นะคะคุณอย่าไปแบบอือหือ <laughs> ไปได้ค่ะ <laughs> ไม่เป็นไร <laughs> ไปได้เลยจ้าอ่าพอดีออกมาไลฟ์ข้างหน้าเนาะอืมนะ เราก็ต้องแบบว่าไม่ไม่รับเอาค่ะเหมือนเราไปเจออุบัติเหตุเราไปเจออะไรที่ไม่ดีเรื่องราวไม่ดีเราจะต้องบอกจินนี่ในตัวเรานะคะว่าไม่รับหนอไม่รับหนอแบบนี้ฉันไม่ต้องการเออ เพราะเราต้องดูจิตตั้งต้นของเราว่าเราต้องการช่วยเขาหรือเราต้องการที่จะรับความทุกข์นั้นมาไว้ที่ตัวเองไม่ใช่เห็นใครทุกข์กูทุกข์ตามเห็นเห็นเพื่อนโกรธก็โกรธตามใครทะเลาะกับใครกูต้องไปทะเลาะตามแบบนั้นมันไม่ใช่ค่ะนั่นคือการที่คุณไม่อนุญาตให้ตัวเองมีใจที่โล่งโปร่งสบายมีความสุขเพื่อที่จะรองรับสิ่งดีๆให้เข้ามาหาตัวคุณค่ะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องสร้างความสุขเองได้เมื่อมีทุกข์มันก็ต้องมีสุขแล้ววะเมื่อมันมีสุขมันก็ต้องทุกข์เราก็ต้องสร้างสุขขึ้นมาเองได้ทุกๆอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันคือสัจธรรมของชีวิตเราสามารถพลิกชีวิตเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ใครอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตต้อง จัดการกับอารมณ์ของตัวเองให้ได้ก่อนค่ะ เปลี่ยนอารมณ์ เปลี่ยนความรู้สึก เปลี่ยนอนาคตนะคะ อ่านไม่ค่อยเห็นนะ เออ แมงหวี่ตอมนี่แสดงว่าสวยมากใช่ไหม <laughs> พี่แก้วตัดได้แล้วจ้า ใช่ พี่แก้วโคตรเก่งมากนะคะ ถ้า มีแต่พลังงานบวกๆนะคะ ถ้าไม่เจอพี่แก้วก็ อื้อหือ เราก็ไม่มีวันนี้ใช่ไหม เออ เราคือกัลยาณมิตรที่ดีค่ะ การที่เราเป็นคนแบบไหน ครูมิ้นให้ก่อนนะคะ การที่ครูมิ้นได้มารู้จักครูสิตาได้มาทำในระบบ ที เอส ดับเบิลยู มันมีเรื่องราวมากมายหลายอย่างนะคะ ถ้าเกิดว่าครูมิ้นไม่เป็นคนที่ให้ก่อนให้โดยไม่ได้อะไร เราสมัคร เราสมัครตอนที่แบบว่าลงทุนด้วยศูนย์บาทช่วยโพสต์ค่ะ เป็นคนช่วยโพสต์เหมือนกัน และเอากำไรตรงนั้นนะคะ เพื่อมา เปิด เปิด เอ่อ เปิดเป็น เอ่อ ตัวแทนนะคะ มีลูกทีมมากมายที่เข้ามาก่อนหน้านั้น แต่เราตอนที่เรายังไม่มีเงิน เราก็เออให้ยกให้แม่ทีมเราไป แบบนี้เราให้เราไม่ได้หวังว่าเฮ้ยกูให้ อะไรแบบนี้แล้วกูต้องอะไรเนาะ คือมันอยู่ที่ใจของคนค่ะ คนเรานะคะ ถ้าคุณให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน สักวันหนึ่งคุณจะได้สิ่งดีๆ เหล่านั้นกลับมาอย่างเช่นครูมิ้นที่ได้กัลยาณมิตรที่ดี คอยเกื้อกูลสนับสนุน ไม่ว่าเราจะตกต่ำ ไม่ว่าเราจะไม่มีเงินสักบาท แต่เรามีเพื่อนที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีที่คอยช่วยเหลือสนับสนุนเราเหมือน เอ่อมีจักรวาลคอยเกื้อกูลเราค่ะ อย่าคิดว่าคุณไม่เหลือใคร แต่จงกล้าที่จะก้าวออกไปในจุดที่มันแย่ที่สุด ถ้าคุณอยู่หรืออยู่กับใคร คุยกับใคร คบกับใคร เพื่อนคนไหนที่อยู่แล้วคุณไม่รู้สึกว่ามันมีพลังงานบวกอ่ะ ยิ่งอยู่คุณยิ่งพลังลดลง ลดลง แล้วไม่ไปต่อไม่ได้แบบเนี้ย คุณก้าวออกไปนะคะ กล้าที่จะก้าวออกไปนะคะ อย่าอยู่ที่เดิมค่ะ ถ้าคุณไม่กล้าคุณก็ไม่เก่งค่ะ คุณไม่กล้าคุณก็ไม่สำเร็จในชีวิตของคุณ อยากเป็นคนที่แบบว่าทำตัวเป็น กบในกะลาครอบชอบอยู่ใน comfort zone เฮ้ยดีแล้วแหละ แค่นี้ก็ดีแล้วมีคนเลี้ยงแล้วกูไม่ต้องทำอะไรก็ได้อะไรเงี้ย ลองคิดดูว่าสักวันหนึ่งถ้าเกิดเขาทิ้งเราผู้ชายคนนั้นตายจากเราผัวเราตายแล้วเราจะทำไงสมมุติว่าเขาเลี้ยงเรามาทั้งชีวิตเนาะ เออ เพราะฉะนั้นต้องอนุญาตนะคะ ให้ตัวเองใจเบาสบายโปร่งโล่งและรู้สึกว่าเฮ้ยฉันทำได้สิอะไรมากระทบจิตใจฉันก็ต้องไปต่อได้ ฉันก็ต้องแบบ ฮึดแบบมีพลังอะสร้างพลังสร้างแรงใจให้กับตัวเองให้ได้ก่อนก่อนที่คุณจะไปให้คนอื่น ไม่ใช่วันนี้กูมีเงินหนึ่งร้อยบาทเห็นคนแบบว่าขอทานมันก็เออตัวเองก็ แสบท้องอะหิ้วท้องมาแบบกำลังจะไปกินข้าวคือกูก็จะตายแล้วเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยไงหิวจัดแต่เห็นขอทานหรือเห็นคนที่มันแย่กว่าเสือกเอาเงินไปให้เขาเออพูดแบบแรงนิดนึงเสือกเอาเงินไปให้เขาก่อนแล้วทีเนี้ยตัวเองเดินไปก็เป็นลมตายค่ะเออแบบนี้คือการที่เราไม่ช่วยตัวเองไม่ให้ตัวเองก่อนดันไปให้คนอื่นก่อนแบบว่าเออมีเงิน เก้าพัน เพื่อนตกอับเพื่อนตกยากกูอยากช่วยเพื่อนวะให้เพื่อนหมดเลยโดยที่คุณไม่คิดถึงตัวเองไม่คิดถึงพ่อแม่ไม่คิดถึงครอบครัวของคุณแบบนี้มันไม่ใช่การให้ที่ได้บุญนะคะมันคือการที่คุณทำร้ายตัวเองเพราะถ้าตัวคุณเองไม่รอดคุณไม่สามารถจะช่วยใครได้ถึงคุณช่วยคุณก็ ไม่ได้รับบุญเต็มที่เพราะคุณทำร้ายตัวเอง เหมือน แบบเออคนที่แบบว่าว่ายน้ำไม่เป็นอะแต่ดันลงไปช่วยเขาอะ แทนที่เขาจะรอดเพื่อรอคนอื่นเขากำลังกระเพื่อมกระเพื่อมแบบแบบว่ากำลังจะรอดถ้าคนอื่นที่ว่ายน้ำเป็นช่วยเขาเขาอาจจะรอดแต่คุณกระโดดลงไปช่วยเขากลับพาเขาตายไปทั้งคู่แบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ให้ตัวเองรอดก่อนให้ตัวเองดีก่อนแล้วค่อยช่วยคนอื่นนะคะ ไม่ใช่ว่าเออเศรษฐกิจแบบนี้เงินก็ไม่มีมีคนมาขอให้ยืมยืมหมดเลยแล้วตัวเองก็ไม่เหลือที่จะทำทุนสร้างทุนสร้างอะไรต่อไปแบบนี้มันไม่ใช่การช่วยเหลือที่ดีค่ะอันดับแรกให้ตัวเองช่วยตัวเองได้ก่อนให้ตัวเองให้มากพอเหลือเฟือแล้วค่อยให้คนอื่นนะคะและต่อไปข้อสองค่ะ การที่คุณจะให้คนอื่นคุณจะต้องแบบว่า เออให้เขาอะด้วยใจของคุณที่บริสุทธิ์ค่ะ เวลาคุณจะให้ใครอ่ะอย่าไปหวังผลค่ะบางทีเออเอาเอาข้าวให้เขากินแล้วหวังว่าวันหนึ่งเขาต้องให้ตอบแทนกูแล้ววะพอวันหนึ่งมาเขาไม่ช่วยแล้วเราเกิดอาการแบบผิดหวังเสียใจแบบนี้มันไม่ใช่ค่ะมันคือการที่ให้โดยที่คุณหวังผลแต่คุณลองทำดูนะคะคุณให้อะไรเขาไปและคุณไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆเลยสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนอันดับแรกเลยคุณจะไม่รู้สึกคาดหวังและไม่ผิดหวังคุณจะไม่รู้สึกเสียใจหรือผิดหวังเลยเออกูช่วยเพราะว่ากูอยากจะช่วยกูช่วยเพราะกูอยากจะทำบุญกูช่วยเพราะกูสามารถช่วยเขาได้คิดแบบนี้ทำแบบนี้นะคะมันจะได้บุญแล้วก็ทำให้เรานะคะเจอเจอสิ่งที่ดีๆสมมุติช่วยคนนี้ไปแล้วช่วยเพื่อนคนนี้ให้รอดแล้วแต่วันหนึ่งพอเราเดือดร้อนหรือเราต้องการความช่วยเหลือเขาไม่ช่วยเราเราอย่าเสียใจค่ะใครทิ้งเราไปใครไม่ช่วยเราอย่าเสียใจเพราะจักรวาลจะเหวี่ยงคนที่ใช่มาให้คุณคนที่เขาพร้อมช่วยคุณสนับสนุนคุณมีแน่นอนอย่าเสียใจอย่ามีอารมณ์น้อยใจอย่ามีอารมณ์แบบโกรธอย่ามีอารมณ์แบบโมโหเฮ้ยกูช่วยมึงแล้วมึงไม่ช่วยกูแบบนี้มันคือการที่เราตกโฟลด้านลบๆค่ะอย่าคิดเสียใจอย่าคิดน้อยใจอย่าไปกังวลใจอย่าไปคาดหวังเราจะไม่ผิดหวังค่ะ แบบนี้ ง่ายๆเนาะทุกคน ก็ต้องแบบ ก่อนที่จะให้ใครคุณอย่าไปหวังอะไรทั้งนั้นน่ะ ให้ก็คือให้ และสิ่งดีๆมันจะกลับมาหาคุณเองโดยที่คุณไม่ต้องร้องขอโดยที่คุณแทบจะตั้งรับแทบไม่ทันเลยทีเดียวเนาะและอีกอย่างการที่ก่อนที่คุณจะมาให้การที่คุณจะมาแบ่งปันก่อนที่คุณจะมาแนะนำใครคุณจะต้องผ่านจุดจุดนั้นมาก่อนเพราะถ้าครูมิ้นไม่ผ่านจุดเหล่านั้นมาครูมิ้นไม่สามารถพูดได้ว่าการที่เราให้คนแล้วมีคนคนที่เราให้ไม่ให้เราแต่มีอีกคนหนึ่งมาให้เพราะว่าทุกคนจะต้องเจอเจอค่ะและการที่เรามาแบ่งปันสิ่งดีๆแบบนี้ก็คือการสร้างบารมีสร้างกุศลให้กับตัวเราและก็ให้กับทุกๆคนคนอื่นที่เขามาฟังเขาได้กำลังใจเขาสามารถลุกขึ้นมามีแบบว่ามีแรงผลักดันเอ้ยอะไรที่มันผ่านมาทุกคนก็ผ่านทุกคนก็ต้องเจอจริงไหมทุกๆอย่าง มันผ่านไปได้ ทุกๆอย่างเราสามารถแก้ไขได้ เราอย่าจมอยู่กับความทุกข์ อย่าจมอยู่กับความเศร้าค่ะ คุณต้องสามารถสลัดมันออกไปได้ คุณจะต้องแบบว่า เออวิธีแก้ไขก็ง่ายๆค่ะ อาจจะเปิดเพลง แดนแดนเต้นให้มันหลุดโลกไปเลย หรือว่าจะนั่งนิ่งใช้สติสมาธิอยู่กับตัวเอง หรือจะไปสวดมนต์ไหว้พระ หรือคุณออกไปอยู่ในริมทะเลอยู่กับธรรมชาติให้ธรรมชาติบำบัดค่ะ อย่าจมจ่อม อย่าทุกข์ใจ อย่าเสียใจ อย่าร้องไห้ อย่ากังวลใดๆทั้งสิ้นค่ะ ถ้าคุณคิดวนคิดซ้ำอยู่ดังนั้น คุณไปต่อไม่ได้อย่างแน่นอนค่ะ ถ้าอยากเปลี่ยนชีวิตต้องสลัดสิ่งที่มันทำให้ชีวิตของคุณย่ำแย่ออกไปจากหัวสมองของคุณให้ได้ ทุกอย่างมันเกิดขึ้น มันก็ต้องผ่านไปได้ มันไม่มีอะไรที่แบบว่าจะอยู่กับเราไปจนตายหรอกจริงไหม มันอยู่ที่เราจะอนุญาตหรือเปล่า ทุกอย่างนะคะ ความสุขความทุกข์อยู่ที่ใจมอง อยู่ที่ใจ อยู่ที่อารมณ์ อยู่ที่ความรู้สึก อยู่ที่ความรู้สึกของคุณเลย ว่าคุณจะอนุญาตให้เรื่องราวเหล่านั้นมาทำลายชีวิตของคุณหรือเปล่า จริงไหมคะ เรามีหนึ่งสมองมีสองมือ เราคือมนุษย์ เรารู้ว่าสิ่งไหนผิดชอบชั่วดี เราไม่อยากให้ใครทำแบบไหนกับคุณ คุณก็จงอย่าไปทำแบบนั้นกับเขานะคะ บางคนเฮ้ยอยากเจอคนดีๆว่ะอยากเจอคนเอาใจ อยากเจอคนที่แบบว่าดีมากๆเลย แต่หันมามองตัวเอง ไปโกงเขาไปหลอกเขาไปหลอกให้เขาแบบว่าเชื่อใจตายใจแล้วก็หลอกเอาโน่นไอ้นี่เพื่อหวังประโยชน์โน่นนี่นั่น แต่ดันอยากได้คนดีๆ อยากเจอเพื่อนที่ดีกัลยาณมิตรที่ดี แบบนี้มันก็ไม่ใช่ค่ะ ถ้าคุณไม่บริสุทธิ์ใจจริงๆ คุณก็จะเจอคนประเภทนั้นนะคะ แต่ถ้าคุณเออ กูก็ดีแล้วนะ กูก็ทำดีมาหมดเลย แต่ทำไมยังเจอคนแบบไม่ดีมาโกงอะไรอย่างนี้ อันนี้มันขึ้นอยู่กับว่า อดีตคุณเคยปล่อยคลื่นแบบไหน คุณเคยทำกับใครไว้นะคะ แล้วเราก็จงมาแก้ไขใหม่ด้วยการเปลี่ยนอารมณ์ เปลี่ยนความรู้สึกนะคะ มาเป็นสัตว์ประเสริฐ มนุษย์คือสัตว์ที่ประเสริฐค่ะ อย่ากลายเป็นสัตว์เดรัจฉานที่ทำร้ายคนอื่นโดยที่เราไม่คิดอะไรเลยเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ผิดชอบชั่วดีรู้เลิกซะนะคะ แล้วก็ทำแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ เปลี่ยนชีวิตได้อย่างแน่นอนนะคะ ให้เขาก่อน ให้ไปก่อนค่ะ อย่าลืมให้ตัวเองใจโปร่งโล่งสบาย อย่าให้เรื่องราวต่างๆ มาทำให้ตัวเองทุกข์ ถ้าทุกข์คิดวนคิดซ้ำในเรื่องไม่ดี สมองคุณจะไม่มีไอเดียบรรเจิด ไม่สามารถที่จะไปต่อได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้ตัวเองมีใจที่โปร่งโล่งสบาย แล้วก็เวลาให้คนอื่นต้องให้ด้วยใจจริง ด้วยใจบริสุทธิ์ อย่าคิดว่าเราจะได้อะไรตอบแทนนะคะ สำหรับวันนี้ครูมิ้นฝากไว้แค่นี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะได้รับ เอ่อ ความรู้ไปเนาะ ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตกันนะคะ รักรักทุกคนขอบคุณค่ะ ขอบคุณครูพี่แก้วที่มาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมหาเศรษฐีทุกท่านเลยจ้า ไปแล้ว